สุดค่ะทางรัฐบาลก็ยกระดับในการปราบปรามสแกมเมอร์ค่ะมีการเซ็นคำสั่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาทำงานด้านนี้ทั้งหมดสามคณะด้วยกันมีอนุป้องกันมีอนุปราบปรามแล้วก็มีอนุประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ขณะที่ประเด็นเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ค่ะเมื่อวานนี้ก็มีถ้อยคำของคุณชาดาไทยเศรษฐ์ที่ก็เป็นประเด็นขึ้นมาตอนที่ได้พูดถึงร้อยเอกธรรมนัสนะคะว่า ผู้สื่อข่าวมีการตั้งคำถามแล้วคุณชาดาก็ตอบแล้วในการตอบอะค่ะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะจะเป็นการปกป้องร้อยเอกธรรมนัสไหมคือคุณชาดาใช้วลีว่าโจรปราบโจร
อืม
พอคำนี้แหละค่ะโจรปราบโจรถูกแชร์เยอะเลยในโลกออนไลน์อยากให้ย้อนฟังที่คุณชาดาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้ก่อนค่ะ
มันก็ก็ทำไมอ่ะ ถ้าคุณเข้าใจงั้นทำไมคุณไม่เข้าใจว่าเอาเอาโจรไปปราบโจรนะดีไหมล่ะ ขอให้คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเหอะผมก็ว่าเขาก็ต้องทำได้นะผมผมว่าอันนี้มันก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับอย่าไปเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเพราะผมก็ไม่ทราบนะครับเรื่องนี้ท่านรองนายกธรรมนัสเนี่ยท่านโดนอภิปรายมาหลายครั้งแล้วนะ ผมว่าถ้าผิดก็คงไปแล้วกรณีคุณเบนจามินเนี่ยนะครับถ้าถามว่า ถ้าแค่รู้จักเนี่ย รู้จักแล้วผิดแล้วเหรอคุณธรรมนัสไปรู้จักกับคุณเบนจามินก็ไม่ได้เรื่องเสียหายไม่ใช่เรารู้จักใครคนนั้นผิดเราจะต้องผิดไปด้วยมันไม่ใช่เลยนะครับคืออย่าเอาการเมืองมามองแล้วก็เอาจุดที่ว่าเปิดแผลนิดนึงจะทิ่มเลยมันต้องดูความเป็นธรรมดูความเป็นจริงแล้วก็ดูความเป็นไปด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะว่าเช้านี้ผู้สื่อข่าวเจอร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ต้องสัมภาษณ์แหละค่ะว่ารู้สึกอย่างไรกับคำพูดของคุณชาดาเมื่อวานนี้โจรปราบโจร
ค่ะ
น้อยใจไหมทางร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่น้อยใจ คือแล้วก็บอกด้วยว่าตนเองไม่ได้รับมอบหมายให้นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการปราบปรามสแกมเมอร์แต่ว่าเป็นรองนายกที่แก้ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์โดยตำแหน่งส่วนเรื่องวลีต่างๆร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าบางเรื่องให้เข้าหูขวาออกทะลุหูซ้ายอย่าไปคิดมากแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดยืนยันค่ะว่าตนเองกับคุณชาดาคบกันมาตั้งแต่เป็นเด็กๆไม่มีคำว่าโกรธในฐานะพี่น้องร่วมสาบานกันเข้าใจเจตนาของคุณชาดาที่ท่านเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ได้มีความโกรธเคืองอะไรกัน
อืม
วลีต่างๆเรามาถึงจุดนี้แล้วนะบางเรื่องก็ให้มันเข้าหูขวาออกทะลุหูซ้าย นะครับเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอย่าไปคิดมากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับ
แต่ไม่ได้มีความรู้สึกโกรธอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นพรรคร่วมด้วย
อ๋อผมกับ ปลาดานี่คบกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน นะครับไม่มีคำว่าโกรธในพี่น้องร่วมสาบาน นะครับแล้วก็เข้าใจเจตนาสไตล์เจตนาของท่านชาดาว่าท่าน เป็นคนตรงไปตรงมาเช่นเดียวกับผมนะครับอะไรก็ตาม ที่พูดกันแล้วไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาเราเป็นพี่น้องกันไม่มีโกรธเคืองกัน
ค่ะยืนยันว่าไม่มีโกรธเคืองกันนะคะ ในขณะที่ถ้าพูดถึงเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนายกอนุทินชาญวีรกูลนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามในหนังสือแต่งตั้งคณะอนุกรรมการปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสามคณะอย่างที่พี่หมวยบอก มีพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะเป็นประธานอนุกรรมการกำหนดมาตรการปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงการกระทำความผิดเกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมทั้งติดตามพฤติกรรมของผู้กระทำความผิดประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนคณะที่สองค่ะมีชื่อของคุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานอนุกรรมการกำหนดมาตรการและแนวทางในการป้องกันการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งชุดนี้มีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะ
คณะอนุกรรมการชุดที่สามค่ะมีชื่อของพลตำรวจเอกไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานอนุกรรมการจะมีอำนาจหน้าที่ประชาสัมพันธ์เพื่อป้องกันการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้มีรายงานด้วยค่ะว่าจะมีการแต่งตั้งเพิ่มเติมอีกหนึ่งคณะจะมีคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานคณะอนุกรรมการชุดนี้จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบเส้นทางการเงินและการฟอกเงินโดยคณะอนุกรรมการชุดนี้อยู่ระหว่างรอนายกรัฐมนตรีลงนามในคำสั่งค่ะ
ค่ะตอนนี้มีสามคณะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอีกหนึ่งคณะหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
คณะอนุของท่านเอกนิติที่จะทำหน้าที่ในการติดตามเส้นทางการเงิน
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมคะมี